เราเป็นใคร
แม่
ฮะ
มึงตลกอะไรเนี่ย
ก็มึงถามล่ะ
เฮ้ยมึงบอกให้นั่นหยุดลำก่อนได้ไหม
เออ
ไอ้ไหนล่ะกูเป็นเจ้า
เจ้ากูเว้ย กูเอง ในนามว่า ขุนโจรกฤษณะ
ค่ะ เจอพวกมึงก็ดีแล้ว บอกกูมาซะเดี๋ยวนี้นะ ว่าใครกันคือคุณโจรกฤษณะ
ฟังกูให้ดีด้วย กูนี่แหละชื่อขุนโจรกฤษณะ
ตายแน่
ไอ้พวกชั่วพวกเลว
เฮ้ย
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
เฮ้ย
ไอ้พวกโจรใจบาป หยาบช้า บอกกูมาเดี๋ยวนี้ไอ้คุณโจรกฤษณะอยู่ที่ไหน
เฮ้ย มันบ้าปะวะ
พี่ครับไอ้นี่ชื่อกฤษณะพี่
ฮะ มันหลอกให้กับมันฉันคุยกับมันมันไม่ยอมบอกชื่อมันด้วย
อืม
กูบอกไปสิบรอบแล้วมึงไม่ได้ยิน
กูก็พูดแบบมึงอะ
น้ำเสียงไม่เหมือนกัน
ไอ้พวกโจร
ก็บอก
แผนลับลวงพรางมันเยอะเหลือเกิน อย่าไปงงกับมัน เดี๋ยวเราเจรจาเอง
เฮ้ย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 
<laughs> กลัวแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
กูงง
มันเป็นวิชาดาบงอกไง
ไอ้คุณโจรกฤษณะ
ว่าไงวะ
เจ้าคิดผิดแล้ว ที่จะมาทำศึกทำสงครามกับเราอัศนัย
มึงมีอะไรดี
มึงลองมองดูกูให้ดีสิวะ ถ้ามึงจะรู้ว่า
เป็นวิชาดาบงอกไง
กูอัศนัยเนี่ย
อืม
ไม่ธรรมดาเว้ย
ไม่ธรรมดายังไงวะเออเฮ้ย
ฮะ สำนักอาจารย์คง
วิชาอะไรนะ
ดาบงอกแง
เนาะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาแล้วเริ่มงอกแงกแล้ว
เอาละ
งอกแงกแล้ว
เนาะ
ผมชักไม่ใช่วิชา ไม่วิชาเลย
วิชามันแก่กล้าเหลือเกิน
องค์ท่านก็แข็ง
มันสามารถทำให้เราชักกระตุกได้
อ่ะ ไม่ใช่มันเป็นวิชาดาบของเราดาบงอกแงก
เนาะ
วิชาดาบเป็นโรคประจำตัว
ใช่ เราต้องหลอกมันไว้ก่อนเดี๋ยวมันหาว่าเราอ่อน
ไม่เจอ ดักงอกแงกมาล็อกก็แก๊ก ไปเจรจากับมันก่อน
เฮ้ยพวกมึง มานี่นี่
ว่าไง
ลงกับมันดีๆ
กูจะบอกมึงให้ก่อนเลย
ว่า
อย่าซีเลงเดี๋ยวมึงซูหลิง
เออ
ภาษาอะไรวะ
ภาษาอะไร
เฮ้ยคนข้างในไง
คนข้างในไหนอ่ะ
คนข้างในอ่ะในโรงลิเกไอ้ท่าน ถามทำไมวะ เออเดี๋ยวสะง่องหรอกเดี๋ยวก่อน
เออ
แปลว่าอะไรวะ
อะ
แปลว่าอะไร
สะง่องไงไม่เคยเหรอที่เอาไว้ดักปลา
อืม
อันนั้นภาษาคล่อง
ไปเรื่อยนะมึงเนี่ยมึงมาทำไมเนี่ย
ถ้าเกิดเจ้ากูชักเนี่ยอย่าซ้ำ
ตกลง
อือหือ
เป็นไง
อย่ากระตกบอกขี้
เฮ้ย
พบมึง
ฆ่ามัน
เฮ้ย
เฮ้ยเก่งว่ะ
เน่เน่มึงคนเดียว
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เน่คนเดียวพอแล้ว
อยากฟันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าทำ อย่าทำ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้
เออถูกแล้ว
ย เฮ้ย
ใจระเบิดระเบิด
ไอ้หนูเนี่ยตาย
เฮ้ยหนีไว้
โอ้โห ช่วยราชบุตรไว้ได้ครับไอ้หนุนเฟี้ยงระเบิด พวกนั้นหนีไปหมด น่าสงสารพี่น้อง ไอ้หนุนตายด้วยระเบิดของตัวเอง ตายป่ะนะ
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ขนุน ขนุน ขนุนนะ มันหลับอะไรตอน ฮะตอนนี้แล้ว แล้วมัน
ไม่ได้ลำ
แล้วมาปาระเบิดมันหนีไปหมดเลย
หลบหลบ
โธ่ไปช่วยมันไว้ทำไมน่ะ
ช่วยอะไรอ่ะ
มาด้วยกันแท้ๆเลย
ใครช่วย
ก็ขนุนนั้นไปช่วยคุณโจกิษณะทำไมเรากำลังจะฆ่ามันเลยน่ะ
ก็ฉันช่วยพระองค์ไว้นะ
สุหลิงอะ
เฮ้ยอย่าซิมีงอตอแก
ขนุนจะไปช่วยมันทำไมเนี่ยแบบ จะฆ่ามันอยู่แล้วเชียว ยุ่งไม่เข้าเรื่องเลยวันหลังไม่ต้องมาด้วยเลยนะ แป๊บ แป๊บ
โอ้โห
ไอ้คุณโจกิษณะ ทำไมเนี่ย
ไม่พูดต้องใช้สายตาเอา
แป๊บ ไอ้คุณโจกิษณะ ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็เฮ้ยยกพวกกลับมาอีกสิว่าไอ้คุณโจกิษณะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยมาแล้วครับเลย
ยิงมา
เอาแล้วตัวใครตัวมันครับ
เฮ้ย เจ็บใจยิ่งนัก จะฆ่าเสด็จพี่อัศนัยได้อยู่แล้วเชียว เป็นเพราะขนุนไอ้ขนุนมาช่วยเอาไว้ จะขอสาบานต่อหน้าฟ้า และหน้าดิน หากแม้ว่าฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหนแล้วก็ แม้แต่มันยืน ยังไง มันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนรีบนั่ง
ยัง เท่านั้นยังไม่พอนะ ถ้าหากฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนั่ง มันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนรีบนอน
ยัง ยังไม่พอ หรือจะพอดี ยังไม่พอดีกว่า <laughs> คอยดูนะถ้าหากว่าฉัน เจอไอ้ขนุนอย่าว่าแต่มันนั่ง แม้แต่มันนอนยังไงมันก็ต้องตา
เอาแล้วครับนั่งนอนก็ตายแล้ว
ย จุ๊บ
เออ
โอ้
เป็นไงสลิงแตกไหม
ไอ้ เก๋า